สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันวันเสาร์ค่ะคุณผู้ชมวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ จินตนาบ่ได้กินข้าวหลายมื้อค่ะคุณผู้ชมกินข้าวมื้อละเทื่อโอ้ยป่านถือศีลเนาะค่ะ วันที่เก้าแล้วค่ะคุณผู้ชมจินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ รัฐบาลไทยเป็นรัฐบาลไทยสูตรทำเงินของปู่นะคะคุณผู้ชมสูตรทำเงินของปู่โคราชค่ะที่ให้แนวทางมาค่ะคุณผู้ชม เป็นสูตรทำเงินปกติค่ะคุณผู้ชม แต่ก่อนเนาะค่ะประวัติของของปูสูตรนี้นะคะเข้าบนล่างอยู่ในตารางค่ะคุณผู้ชม นะคะในช่วงเดือนกุมไอเดือนมีนาเมษาค่ะคุณผู้ชมเข้าสามตัวแล้วก็สองตัวอยู่ในนี้เดินดีมากจนฮอดเดือนมิถุนาค่ะ จากมิถุนามาก็เข้าตัวสองตัวค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อ่า มีมาเข้า งวดหกสองค่ะคุณผู้ชมเข้าอีกทีนึงเข้าสองตัวค่ะไม่ได้เข้าสามตัวนะคะเรากลับมาเบิ่งงวดนี้ค่ะคุณผู้ชมของวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะว่าอ่าสูตรของปู่สูตรทำเงินนี้นะคะปู่ตัดให้ด้วยค่ะคุณผู้ชมตัดมาให้เรียบร้อยเนาะค่ะ ปู่ตัดมาให้เรียบร้อยปกติปู่จะมีโค้งสุดท้ายมาให้ค่ะแต่จินตนาลงสามั้งค่ะคุณผู้ชมเพิ่นก็เลย ตัดมาให้พร้อมเรียบร้อยเนาะค่ะจะตัดเหลือกี่คู่จังไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มีทั้งอันเก่าและอันใหม่จินตนาจะวางลงคู่กันให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะเสียงบ่ใสค่ะคุณผู้ชมในห้องเอา <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่า มันพักผ่อนหน่อยค่ะแล้วก็ อ่า งานหลายค่ะคุณผู้ชมงานบ้าน ไม่ใช่งานอย่างอื่นค่ะแล้วก็มีลูกค้าเนาะค่ะจินตนาว่าจะลงแนวทางรัฐบาลไทยมื้อนี้ให้รัวๆเลยจาก เจ็ดแปด คลิปว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมเพื่อให้ อ่าส่วนที่เหลือน้อยลงเนาะค่ะคุณผู้ชมก็จะได้เห็นทันจังซี่แหมค่ะเบิ่งแต่เนิ่นๆเนาะค่ะจะได้ไปเปรียบเทียบกับเซียนอื่นๆค่ะทางอื่นเพิ่นนำเนาะค่ะแต่ที่นี่มันบ่เป็นคือจังคิดค่ะ เพราะว่ามันตื่นสายแล้วก็ช้าค่ะคุณผู้ชมเมื่อยเมื่อยค่ะเป็นจังไดกันเนาะค่ะคุณผู้ชมอากาศกำลังร้อนเอ้ยกันจากจากอากาศร้อนกำลังเย็นขึ้นค่ะ เย็นลงสิเนาะอ่า <laughs> เว้าผิดหน้าตำหน้าตำหลังเนาะบัดนี้ อ่าอากาศกำลังเย็นค่ะคุณผู้ชมอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้ป่วยจักคนค่ะอ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะค่ะอย่าได้เข้ามาใกล้อืม ภัยอย่าได้มาผ่านม่านอย่าได้มาต้องคือเพิ่นว่าค่ะคุณผู้ชม ค่ะจินตนาก็จำความโบราณเพิ่นมาเว้าเนาะค่ะความโบราณบางความยังยัง บางคำบางไอ้นี่เพิ่นยังเปรียบเปยมากก็ยังใส่ได้อยู่เนาะค่ะคุณผู้ชมเอามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะให้ดูแลสุขภาพนะคะสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าสุขภาพดี อารมณ์ก็ต้องดีนะคะแล้วก็จิตใจก็ต้องดีนะคะคุณผู้ชมมันจะมาด้วยกันนะคะจินตนาก็ได้แนวทางมาฝากคุณผู้ชมกะเสียงบ่ใส ย้อนสุขภาพค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ <coughs> อาหารการกินน้ำเนาะค่ะบ่บ่โอเคปานใดช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม เป็นเบื่อเบื่อเมื่อยเมื่อยแล้วล่ะค่ะ กะสู้ค่ะคุณผู้ชมสู้ไปด้วยกัน กับเหมือนกับแนวทางเนาะค่ะคุณผู้ชมที่นำมาก็มีเข้ามีหลุดค่ะคุณผู้ชม มีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่าแนวทางได้มาจากการคำนวณค่ะปูเพิ่นก็ให้คำนวณมาเนาะค่ะก็เอามาฝากคุณผู้ชมจากที่เคยหมานเคยปังนะคะมันสิหมานสิปังคือเก่าบ่หันก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมค่ะที่มีดวงเนาะค่ะไปตามดวงผู้บ่เชื่อก็คือ ก็คือบ่เชื่อเรื่องดวงก็คือไปตามมักเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านค่ะคุณผู้ชมเพิ่นเอามาให้เฮาเบิ่งเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เอามาพ่อแต่พ่อบ่ได้ คิดเองเนาะค่ะเนาะได้เบิ่งของเพิ่นแล้วก็ได้บ่ต้องคิดเองพร้อมนะคะก็เอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน จังค่อยเบิ่งกันไปมีหลายเซียนค่ะคุณผู้ชมจินตนายังบ่ได้ลงนะ อ่าส่วนของลุงส่งจินตนาลงไปแล้วค่ะพึ่งลงค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนะคะแล้วก็วันนี้ลุงส่งก็ ไปไหว้ปู่ทวดนะคะเอาแนวทางมาฝากคุณผู้ชมเนาะคือกันจินตนาก็เพิ่งลงให้อีกคลิปนึงค่ะแล้วก็ของอาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ อาจารย์ต้อยนำโชค บนเป็นบนล่างเป็นล่างอาจารย์ต้อยเคยเข้า ห้างวดติดนะคะคุณผู้ชม ห้างวดติดมีมีสามตัวสามตัวเข้าค่ะคุณผู้ชมเข้าสามตัวตรงๆนะคะก็ยังมีเข้าอยู่ค่ะคุณผู้ชมนะคะเบาๆค่ะคุณผู้ชมจินตนากะลงให้ก่อนคลิปนี้เนาะค่ะเดี๋ยวตามไปเบิ่งกันเนาะค่ะคุณผู้ชมว่าจะย่างของผู้ใดแน่เนาะค่ะ กะที่เหลือเนาะค่ะจากจินตนาลงคลิปนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นของเซียนหนองหานนะคะเซียนสกลคนหนองหานค่ะแล้วก็เป็นของพ่อเซียนเพ็งนะคะของพ่อเซียนเพ็ง อ่าเป็นงวดที่สองค่ะคุณผู้ชมงวดที่สองของเพิ่นค่ะงวดแรกก็เข้าแต่ตัววิ่งเนาะค่ะแต่แต่ว่าก็เข้าตัวที่เพิ่นเป็นตัววิ่นอยู่ค่ะคุณผู้ชม ตรงงวดที่ผ่านมาค่ะเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าลาวพัฒนาของเพิ่นเดินดีเนาะค่ะอ่าเดินดีบนล่างบนล่าง เอฟ ซี ก็เลยว่าขอรัฐบาลไทยน้ำเพิ่นให้แน่ว่าสั่นค่ะคุณผู้ชม ไปเข้าตัววินค่ะให้สังเกตตัววินคือเก่าเด้อค่ะคุณผู้ชมงวดสิมาเนี่ยค่ะของวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะให้สังเกตดีๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเพิ่นเข้ามาแบบนั้นแล้วนะคะเป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม เป็นแนวทางที่ว่าแนวทางเพิ่น มาให้เบิ่งโตโตวินก็ต้องอ่างวดแรกก็เบิ่งตัววินตัววินเข้างวดต่อไปก็ต้องเบิ่งหม่องเก่าล่ะค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็ได้แต่ อ่ เตือนคุณผู้ชมเนาะค่ะว่าให้สังเกตตัวไหนให้สังเกตดูตรงไหนนะคะ เช็คเบิงเนาะค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมก็จะจะดูหลายเซียนหลายเจ้าเนาะค่ะคุณผู้ชมเอาค่ะคุณผู้ชม อ่าคลิปนี้ค่ะจินตนาขอขอบพระคุณคุณผู้ชมหลายๆค่ะที่เข้ามา เบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel ค่ะเราก็เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งแล้วก็ยังกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกับจินตนานะคะจินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะแล้วก็สิ่งที่คุณผู้ชมชอบสิ่งไหนขอให้อ่าสิ่งที่ชอบ จงสมหวังให้กับคุณผู้ชมสมหวังทุกท่านนะคะเข้าไปเบิ่งแนวทางของปู่เลยค่ะคุณผู้ชมปู่สายตัดนะคะตัดให้คุณผู้ชมแล้วว่าเป็นสูตรทำเงินค่ะคุณผู้ชมทำเงินในเดือนไอเดือนพฤศจิกายนวันที่สิบหกค่ะคุณผู้ชมตรงกับวันเสาร์นี้นะคะที่จะถึงอีกสี่หามือค่ะคุณผู้ชมไปดูแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะรัฐบาลไทยค่ะสูตรทำเงินของปู่ค่ะที่ให้มานะคะเป็นสูตรทำเงินของ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นวันเสาร์ค่ะเดือนนี้ค่ะคุณผู้ชม แป๊บเดียวกลางเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะปู่ให้มาในตารางค่ะคุณผู้ชม เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่จับใส่กันอยู่ในนี้ค่ะคุณผู้ชมจับใส่กันเลยค่ะคล้ายๆกับตัววินเนาะค่ะคุณผู้ชมจะจับเสียงเฉียงไปไซหรือว่าจังไดจินตนาว่าต้องมาค่ะคุณผู้ชมมีแปดอยู่ค่ะไปตรงกับของอาจารย์ต้อยแล้วก็ของอีกหลายๆเซียนค่ะคุณผู้ชมที่ให้แปดมาแปดกับเจ็ดค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเก้า อ่าจะไปล่างหรือไปบนกับบลูคือกันค่ะคุณผู้ชมบนล่างอยู่ในนี้เลยค่ะจินตนามักตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมส่วนตัวเด้อค่ะมักเจ็ดแปดนี่ค่ะเจ็ดแปดแล้วก็ เจ็ดแปด เจ็ดสองค่ะคุณผู้ชม เอาจับใส่เอาค่ะคุณผู้ชมอยู่ในนี้ละค่ะแล้วก็ปูให้วิ่งค่ะวิ่งเจ็ดกับหกค่ะเจ็ดกับหกวิ่งบนล่างค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จับคู่ให้มาค่ะคุณผู้ชมจับคู่ให้มาเลยนะคะ จับคู่ให้มีเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ส่วนที่เหลือที่เพิ่นวงกลมให้ค่ะคุณผู้ชมวงกลมคือตัวเน้นเน้นคักๆเนาะค่ะตัวที่บ่เน้นคักๆก็คือขีดเส้นใต้ค่ะคุณผู้ชมขีดเส้นใต้ค่ะอ่าเจ็ดสองก็คือตัวนี้ค่ะเห็นบ่ค่ะจินตนากับมักอีหลี เจ็ดสามก็เฉียงมาทางนี้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเหลือนั่นถ้าสมมุติว่าแปดมาเนาะค่ะคุณผู้ชมจับใส่ไปเบิดสู่ตัวเลยค่ะมีแค่ห้าคู่อ่าแปดเจ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดเก้าค่ะคุณผู้ชมถ้าสมมุติแปดเก้าว่ามาเขาก็ตัดออกค่ะเขาไปเบิ่งเปรียบเทียบเอาค่ะคุณผู้ชม ถ้าสมมุติว่า เจ็ดกับสองไม่มาด้วยกันเท่ากับไปจับใส่กับเจ็ดกับแปดค่ะคุณผู้ชมเจ็ดแปดไปเลยเจ็ดแปด เจ็ดเก้าก็ได้คุณผู้ชมนะคะจับข้ามไปอันนี้วิเคราะห์ซื่อๆเด้อค่ะคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพราะว่าแนวทางค่ะคุณผู้ชมเราวิเคราะห์ไปด้วยกันค่ะพิจารณาไปด้วยกันนะคะใช้สตินิดนึงค่ะคุณผู้ชมนะคะจะได้สมหวังกันค่ะเอาค่ะคุณผู้ชม อ่านอกจากเพิ่นตัดให้แล้วนะคะ เพิ่นตัดแปดสอง แปดสาม แล้วก็เจ็ดสี่ แปดสี่ เก้าสี่ค่ะคุณผู้ชม เก้าสี่นี่ของอ่าแม่สาวอุดรนะคะ เพิ่นก็ว่าบ่มาอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีแปดสี่ด้วยไหมประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวจินตนาจะเอาลงให้คุณผู้ชมจังตามไปเบิ่งเด้อค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นว่าโตใดบ่มาก็คือบ่มาเด้ค่ะคุณผู้ชม เป็นเลขที่ไม่มานะคะ ที่จินตนาพูดถึงเนี่ยค่ะ เพราะว่าของเพิ่นดับอยู่ค่ะคุณผู้ชม แต่พูดถึงว่ากองสลากไม่มีดับหรอกค่ะ อ่าเก้าสี่ไม่มาล่างค่ะคุณผู้ชม เก้าสี่สี่เก้านี่ค่ะ นี่ไม่มาล่างค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าไปบนได้เด้อค่ะ แล้วก็ อืมแปดเก้าไม่มีเนาะแปดเก้าแสดงว่ามาได้อยู่ค่ะ อ่าค่ะคุณผู้ชม โอเคเจ็ดสี่ไม่มี ศูนย์สามไม่มี เอาแต่ว่ามีแต่เก้าสี่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอดีปูผันเพิ่นปันตัดพอดีเนาะเอาค่ะ ขอให้มันมันปังๆนะคะ ที่เข้ามาดูแนวทางค่ะ ปู่สูตรทำเงินให้ขอให้ทุกคนจงโชคดีเป็นเศรษฐีใหม่ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งใบ สามารถถูกได้ หก ล้านบาทเลยนะคะ คุณผู้ชม ขอให้คุณผู้ชมได้เจอสิ่งนั้นในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ